ครับผมสวัสดีครับรถไถมินิเสี่ยกรุงครับผมวันนี้นะครับ ลูกค้ามาแต่ชัยภูมินะครับอันนี้พ่อยังก็ครับ
พอมิตร
พ่อมิตรชัยภูมิ อำเภอ
อำเภอบ้านข่าวครับ
บ้านข่าวครับบ้านไหนก็พ่อ
บ้าน หนองจันทิ
ครับผม
หนองจันทิบ้านห้วย
ผม บ้านห้วยน้องจันทีเนาะครับเนาะผมจำได้ว่าเพิ่นมาเอาไปแล้วครับสองคันนะครับมาเอาโดนแล้วบ่ฮะ
มันได้ประมาณเดือนเนาะ
ประมาณเดือนบ่ครับ
ครับ
ยังมาถึงนะผมว่าเร็วๆนี่
เนาะ
มาเอาไปสองคันแม่นบ่ครับเราอีกแล้วครับผมมื้อนี้เพิ่นมาเอาอีกครับ
ครับครับ
สี่คันบ้าน เพิ่นมาเอาอีกสี่คันครับมื้อนี้ครับ เพิ่นเอาไปใส่เองกันบ่ครับนี่
ครับเอาไปใช้เองครับ
บ่เฮ็ดให้มันหลายบ่ครับ
ก็ ประมาณ50
สองคันที่เอาไปแล้วนี่เป็นยังไงครับ
ก็ใช้ดีถึกใจเราค่อยมาเอาอีก
คือใจเอาอีกสั่งอีกสี่คันให้พี่น้องใส่น้ำ
ให้พี่น้องใช้น้ำ
ครับผมกับ พี่น้องทั้งชัยภูมินะครับเนาะกับ พอมีดในประเทศอย่างแน่ก็เฮ็ดโรงแป้ง
ครับแป้งขนมเส้นขาย
ขนมเส้นขายนะครับ
ทั่วประเทศ
อยู่อำเภอบ้านขาวนะครับก็น่าจะรู้จักคนดีนะครับ
ใช้ รวงแป้ งมาขนมจีนตาลวงข้าว
ตาลุงข้าวอันนี้แหละครับเจ้าของผู้เจ้าของโรงแป้งครับผม
ครับรวงข้าว
แต่ว่าเพิ่นผันตัวมาเฮ็ดมันสำปะหลังเฮ็ดให้อ้อยแม่นบ่ครับ
ครับ
เฮ็ดหลายแม่นบ่ครับนี่
ก็เฮ็ดตามแหงเจ้าของนี่ละ
ครับผมเดี๋ยวผมสิเทสรถขึ้น รถกระบะให้เพิ่นเลยนะครับมื้อนี้ครับเพิ่นเอาไปอีก4คันนะครับผมพี่น้องเพิ่นใส่เพิ่นเฮ็ดหลายเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้เพิ่มอีกนะครับ ก็บ่เป็นหยังก็ยินดีนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ให้ความเชื่อมั่นรถไถมินิเสี่ยกรุงครับผม เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นรถให้เพิ่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นมาเอาอีก4แม่นบ่ครับ
ครับ
มั่นใจมาใส่ประโยชน์ได้
แต่ว่าเป๊ะเอารถอ่ะ
เอาแต่แค่มือเอาไปได้พักได้ผ่อนบ่นี่
ได้พักอยู่ครับ
ได้พักอยู่
เพราะว่า ฝนบ่ตก
ครับ
แล้วมันก็ดินมันจะแข็งเนี่ย
อ๋อเฮากับพัก
ครับพัก
ได้พักอยู่ช่วงนึง
ก็ให้มันดินมันถึกน้ำถึงอย่างนุ่มๆเนี่ยนี่ก็คือบ่เปียงแห้ง
แม่นมันบ่ได้คุ้มแห้งครับมันไถง่าย
มันบ่ได้คุ้มหลาย ครับ
ครับกับประหยัดเซฟแรงอยู่ของลงไปอีกครับผม
ครับ เสียบค่ายาเสียบค่าคนงาน
โอ้ก็ อันนี้ก็ให้ลูกน้องใส่น้ำอยู่ครับรถหรือว่า
กะ
มีแต่หมู่พวกกัน
มีหมู่พวกซุ้มนั่นแหละไปเฮ็ดน้ำกันซอยกัน
เฮ็ดซอยกันครับผมครับได้ประโยชน์ได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ถือว่า
ให้อ้อยให้มันเขาได้เบิด
คุ้มบ่ครับพอมีเราไปสองคันดีแล้ว
คุ้มครับคุ้ม
คุ้ม
ครับ
ถ้าบ่คุ้มก็จะบ่มาเอาอีกสี่คัน
ว่า คันบ่คุ้มก็เห็นทำนั่นละ
<laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวรถขึ้นให้ครับผมเดี๋ยวเทสลูกค้าที่มารับรถเองนะครับเฮาก็สิเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับ ลองรถให้ทุกคันนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เอารถกระบะมานะครับเด้อมันยังได้เอาไปคันครับแต่เอารถเก๋งรถยังมานะครับผมต้องถอดหางถอดหยังให้ลูกค้านะครับผมก็ขอความ กรุณานะครับว่าถ้าอยากได้เป็นขั้นนะครับให้เอารถกระบะมาสะดวกที่สุดนะครับผม
มันอยู่ใกล้ก็ให้ไปเบิ่งก่อนอยู่นั่น
ครับ
การเฮ็ดใช้งานเป็นได
อ้าวบอกพี่น้องนะถ้าเพิ่นอยากเห็นรถไปหา
ถ้า
พ่อมิตรอยู่ไสเอา
ครับอยู่หลงแป้งนะครับหลงแป้งขนมจีนตาลวงข้าว
อยู่ตำบล
อยู่ตำบลตลาดแรง
ตลาดแรง
อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
ครับโรงแป้งนี่อยู่บ้านหยังเนาะครับ
อยู่บ้านโนนจิตุนครับ
โรงแป้งนนชีตุนถ้าคนในพื้นที่ผมว่าสิบ่ฮู้จักว่าเปิดมาตั้งหลายปีแล้วแม่นบ่ครับ
เปิดมา20 กว่าปีแล้ว
20 ปีโรงแป้งตาลวงข้าวครับแป้งขนมจีนขายส่งขายทั่วประเทศนะครับผมนี่ครับเจ้าของผู้แท้จริงครับผมเป็นมาอุดหนุนรถไถมินิเสี่ยกรุงครับผม
ขายทั่วประเทศ
ก็เดี๋ยวจัดการขึ้นรถต่อไปครับ อันนี้ test รถครับเอา test ความเรียบร้อยนะครับทดสอบความเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นรถในลูกค้านะครับผมเดี๋ยวไปท้ายรถเลยครับไปจอดเรียงกันท้ายรถเลยนะครับ ผมมี4 คันครับจากชัยภูมิบ้านเข้าครับผม
ซื้อ51ไปใส่ อัน
บ่ไหนก็ได้หาชีวิต
มันที่ว่า
ทดสอบครับทดสอบ รถนะครับลูกค้าที่มาเอารถอยู่นี่ครับทดสอบให้ทุกขั้นนะครับผมเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับเรียบร้อยครับเอากลับบ้านไปใส่งานได้เลยครับ รถนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับมันยังมีอาการเดินหน้านะครับหยอดน้ำมันไว้นะครับหยอดตรงใส่ลงโมเลนี่ครับแต่ผ่านใหม่โมเลใหม่นะครับมันก็จะเหนืดอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวใส่ไปสักพักมันก็จะเจอความร้อนเนี่ยมันก็ลื่นแล้วครับ กระบะสี่ประตูครับพี่น้อง ครับ เพิ่นมือนี้เพิ่นมาเอาไปสี่คันนะครับ เดี๋ยวตะแคงให้ครับเดี๋ยวตะแคงให้ เสียบลงข้างหนึงก่อนโอเคเสียบสไลด์เข้าไปครับผม อันนี้ต้องถอดล้อไปครับ เดี๋ยวติดผ้าข้างนี้เดี๋ยวยกขึ้นกันนิดเดียว โอเคครับผม ครับผม
หาง
นะได้
ที่พันบอก
เลยที่ทางกับมัดนี่เลยครับมัดล้อใส่นี่เลยครับมัดล้อใส่ข้านนี่เลย
ที่ไทยเดี๋ยววะ
ปิดได้ครับ
เอายังมา
เดี๋ยวค่อยมัดพอเดี๋ยวค่อยมัดแป๊บนึง ปิดท้ายเทส โอเคครับผมสี่คันนะครับ
ผมสีห้องอันนี้
ครับ
ของหมามันครับยามันไหล บ่ไรครับเพราะว่าคันค่านี่อยู่
เดี๋ยว
ค่าอยู่คือบ่เป็นเกี่ยวว่า
มัดให้ไว้เลยครับ สี่คันครับผม ครับผมสี่คันครับผมเอาขึ้นรถเรียบร้อยครับผมรถกระบะสี่ประตูครับผมครับมันมีผานนะครับต้องใส่กล้องนะครับร่างหนึ่งนะครับ สี่คันนะครับพอมีเดินทางจากบ้านข่าว ชัยภูมินะครับผมอันนี้ก็ประมาณจากโลครับเดินทางกลับนี่
400กว่าบ่ฮะ
ถึงอยู่ครับ300กว่าโลครับโดยประมาณเนาะลัดทางลัดมานะครับ มารอบสองคนสิมารอบสามรอบสี่อยู่ที่นี่
ย่านอยู่
ย่านอยู่ว่าสันแล้วว่าครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมิตรการเดินทางกลับโดยความปลอดภัยครับผมขอบคุณหลายๆครับผม